โปรดทราบที่สถานีสีคิ้วที่สถานีสีคิ้วกระทั่งลงจากขบวนรถเปิดประตูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาคนที่สองสามสามปลายทางสถานีสุรินทร์ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสีคิ้วเวลาจะส่งผู้โดยสาร ที่ไปรถโคกสะอาดสถานีสูงเนินสถานีกุจิกเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ โปรดทราบความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารนะครับกรุณาใช้บริเวณชานบันไดและข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารท่านอาจได้รับอันตรายได้ขอบคุณครับ